อาชีพกันมันจะได้ไหม
ชิดกันมาหน่อยลูกจะได้ถ่ายรูปสวยๆชิดไปอีก
ถ่ายรูปนี่ด้วยค่ะ หน้าให้เสมอกันโอ้ยครูเห็นกับสันนี่ครูคิดกับสัน คือจะบอกค่ะว่ามันหลอกกันเน็ตอยู่ คือมันมาอยู่กลางเดียว ไม่เป็นไร ยิ้มลูก ที่จริงครูว่าสิให้อันพวกนั้นยืนอันพนมมือล่ะพวกถือป้ายก็โยงสินะไม่ควรเดี๋ยวค่อยไปสนาม
เอาอย่างนี้แล้วกันครับเอาพี่อ้อยจับเลยพี่อ้อยอยากได้แบบไหนในเดียว
ไม่ ไปสนามเด็กเล่น
เอาสารละเอียดก่อนตอนนี้นะครับก็เป็นการมอบชุด กีฬาต่างๆนะครับโดย ให้ท่านอาจารย์เอื้อมเตือนนะครับเป็นผู้รับมอบนะครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละถือป้ายไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวครูสิหาตัวแทนไป
หันหน้าทางนู้นนะครับ แล้วก็ เป็นการรับมอบนะครับจับที่รางวัลเลยนะครับไม่ใช่รางวัลเนาะเป็นของขวัญพิเศษนะครับสำหรับ
เขาให้นิดหน่อยไปเอา
นักเรียนนะครับ เป็นชุดกีฬา
ถือป้ายไปลูกลาเยี่ยมห้าเยี่ยมห้าติดข่าวกล้องห้าจะไปเมืองนอก
นะครับ เป็นชุดกีฬานักเรียนก็จะได้ชุดใหม่นะครับ